มัทธิวบทที่ ยี่สิบหก เมื่อจบคำอุปมาทั้งปวงนี้แล้ว พระเยซูก็ตรัสกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่า พวกท่านก็รู้ว่าอีกสองวันจะถึงเทศกาลปัสกา และบุตรมนุษย์จะถูกมอบให้เขาตรึงตายที่ไม้กางเขน ครั้งนั้นพวกหัวหน้าปุโรหิต และเหล่าผู้อาวุโสในหมู่ประชาชนมาประชุมกันที่คฤหาสน์ของมหาปุโรหิตชื่อคายาฟาส และพวกเขาคบคิดกันหาอุบายที่จะจับพระเยซูมาฆ่าเสีย เขาพูดกันว่า แต่อย่าลงมือในช่วงเทศกาลเลย มิฉะนั้นจะเกิดจลาจลในหมู่ประชาชน ที่หมู่บ้านเบธานี ขณะพระเยซูประทับอยู่ที่บ้านของซีโมน คนโรคเรื้อน หญิงคนหนึ่งถือผอบน้ำมันหอมราคาแพงมาก เข้ามารินรดพระเศียร ขณะที่พระองค์ทรงนั่งรับประทานอาหารอยู่ที่โต๊ะอาหาร เมื่อเหล่าสาวกเห็นดังนั้นก็ไม่พอใจจึงกล่าวว่า ทำไมทำให้เสียของเปล่าๆ น้ำมันหอมนี้ถ้าขายจะได้ราคาดี เอาเงินให้คนยากจนได้ พระเยซูทรงทราบจึงตรัสกับพวกเขาว่า ไปกวนใจหญิงนี้ทำไม นางได้ทำสิ่งดีงามให้แก่เรา ท่านจะมีคนยากจนอยู่กับท่านเสมอ แต่เราจะไม่ได้อยู่กับท่านเสมอไป ที่นางรินน้ำหอมนี้บนกายของเราก็เพื่อเตรียมตัวเราสำหรับการฝังศพ เราบอกความจริงกับท่านว่า ไม่ว่าข่าวประเสริฐจะเผยแพร่ไปที่ใดๆ ทั่วโลก เขาจะกล่าวขานถึงสิ่งที่หญิงนี้ได้ทำเพื่อเป็นการระลึกถึงนาง และยูดาสอิสคาริโอตหนึ่งในสาวกสิบสองคนไปพบพวกหัวหน้าปุโรหิตถามว่า พวกท่านจะให้อะไรแก่ข้าพเจ้า ถ้าข้าพเจ้ามอบพระองค์ให้แก่ท่าน พวกเขาจึงนับเหรียญเงินสามสิบเหรียญส่งให้ยูดาส นับตั้งแต่นั้นยูดาสก็จ้องจะหาโอกาสที่จะมอบพระเยซูให้แก่คนเหล่านั้น วันแรกของเทศกาลขนมปังไม่ใส่เชื้อ เหล่าสาวกมาทูลถามพระเยซูว่า พระองค์ทรงประสงค์จะให้เราจัดเตรียมปัสกาให้พระองค์เสวยที่ไหน พระองค์ตรัสว่า จงเข้าไปหาคนหนึ่งในเมือง บอกเขาว่า พระอาจารย์ตรัสดังนี้ว่า ใกล้จะถึงกำหนดเวลาของเราแล้ว เราจะฉลองปัสการ่วมกับเหล่าสาวกของเราที่บ้านของท่าน ดังนั้นเหล่าสาวกจึงไปทำตามที่พระเยซูทรงบัญชาและจัดเตรียมปัสกา พอพลบค่ำพระเยซูทรงนั่งรับประทานอาหารที่โต๊ะอาหาร ร่วมกับสาวกสิบสองคน ระหว่างรับประทานอาหารกันอยู่นั้น พระองค์ตรัสว่า เราบอกความจริงแก่ท่าน ว่าคนหนึ่งในพวกท่านจะทรยศเรา เหล่าสาวกเสียใจมาก ต่างทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า ไม่ใช่ข้าพระองค์แน่ใช่ไหม พระเยซูตรัสตอบว่า ผู้ที่หยิบอาหารจุ่มในชามเดียวกับเรา คือผู้ที่จะทรยศเรา บุตรมนุษย์จะไปตามที่เขียนไว้ แต่วิบัติแก่ผู้นั้นที่ทรยศบุตรมนุษย์ ถ้าเขาไม่ได้เกิดมาเลยยังจะดีกับตัวเขามากกว่า และยูดาสผู้ที่จะทรยศต่อพระองค์ทูลว่า รับบี ไม่ใช่ข้าพระองค์แน่ใช่ไหม พระเยซูตรัสตอบว่า คือท่านเอง ขณะรับประทานอาหาร พระเยซูทรงหยิบขนมปัง ทรงขอบพระคุณพระเจ้า และหักส่งให้เหล่าสาวกและตรัสว่า จงรับไปรับประทานเถิด นี่เป็นกายของเรา และพระองค์ทรงหยิบถ้วย ทรงขอบพระคุณพระเจ้า และยื่นให้กับพวกเขาและตรัสว่า ท่านทุกคนจงรับไปดื่มเถิด นี่คือโลหิตของเรา อันเป็นโลหิตแห่งพันธสัญญา ซึ่งหลั่งรินเพื่ออภัยโทษบาปแก่คนเป็นอันมาก เราบอกท่านว่า เราจะไม่ดื่มน้ำจากผลองุ่นนี้อีกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกว่าจะถึงวันนั้นที่เราดื่มร่วมกับท่านใหม่ในอาณาจักรของพระบิดาของเรา เมื่อร้องเพลงสรรเสริญแล้ว พวกเขาก็ออกไปยังภูเขามะกอกเทศ และพระเยซูตรัสแก่เหล่าสาวกว่า ในคืนวันนี้เอง พวกท่านจะทิ้งเราไปกันหมด เพราะมีเขียนไว้ว่า เราจะฟาดฟันคนเลี้ยงแกะ และฝูงแกะจะกระจัดกระจายไป แต่หลังจากที่เราเป็นขึ้น เราจะไปยังกาลิลีก่อนหน้าท่าน เปโตรทูลตอบว่า ถึงใครๆทิ้งพระองค์ไปหมด ข้าพระองค์ก็จะไม่มีวันทิ้งพระองค์ พระเยซูตรัสตอบว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า ในคืนนี้เองก่อนไก่ขัน ท่านจะปฏิเสธเราถึงสามครั้ง แต่เปโตรประกาศว่า ถึงแม้ข้าพระองค์ต้องตายกับพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่มีวันปฏิเสธพระองค์ แล้วสาวกที่เหลือก็พูดแบบเดียวกัน และพระเยซูกับเหล่าสาวกของพระองค์มายังที่แห่งหนึ่งเรียกว่าเกเสมนี พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า จงนั่งอยู่ที่นี่ขณะที่เราไปอธิษฐานที่นั่น พระองค์ทรงพาเปโตรกับบุตรชายสองคนของเสเบดีไปกับพระองค์ด้วย พระองค์ทรงโศกเศร้าและเป็นทุกข์ยิ่งนัก จึงตรัสกับพวกเขาว่า จิตวิญญาณของเราท่วมท้นด้วยความทุกข์โศกแทบจะตาย จงเฝ้าระวังอยู่กับเราที่นี่ พระองค์ทรงดำเนินไปได้สักหน่อย จึงซบพระพักตร์ลงที่พื้นและทรงอธิษฐานว่า ข้าแต่พระบิดา หากเป็นไปได้ ขอให้ถ้วยนี้พ้นไปจากข้าพระองค์เถิด อย่างไรก็ตาม อย่าให้เป็นไปตามใจของข้าพระองค์ แต่ขอให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ และพระองค์ทรงกลับมาหาสาวกของพระองค์ และพบว่าพวกเขากำลังนอนหลับอยู่ จึงตรัสถามเปโตรว่า พวกท่านจะคอยเฝ้าอยู่กับเราสักชั่วโมงเดียวก็ไม่ได้หรือ จงเฝ้าระวังและอธิษฐาน เพื่อท่านจะได้ไม่ตกเข้าไปอยู่ในการทดลอง จิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริง แต่กายยังอ่อนกำลัง พระองค์เสด็จไปอธิษฐานเป็นครั้งที่สองว่า ข้าแต่พระบิดา หากถ้วยนี้ไม่อาจพ้นไป และข้าพระองค์ต้องดื่ม ก็ขอให้สำเร็จดังพระประสงค์ของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงกลับมาก็ทรงพบว่าพวกเขายังคงหลับอยู่ เพราะพวกเขาง่วงมากจนลืมตาไม่ขึ้น พระองค์จึงทรงละพวกเขาไว้ แล้วเสด็จไปอธิษฐานเป็นครั้งที่สาม และอธิษฐานในเรื่องเดิม จากนั้นพระองค์ทรงกลับมาหาเหล่าสาวกและตรัสว่า พวกท่านยังนอนหลับพักผ่อนอยู่อีกหรือ ดูเถิดใกล้จะถึงเวลาแล้ว และบุตรมนุษย์จะถูกทรยศให้ตกอยู่ในมือของคนบาป ลุกขึ้นไปกันเถิด ผู้ทรยศเรามาแล้ว พระองค์ตรัสยังไม่ทันขาดคำ ยูดาส หนึ่งในสาวกสิบสองคนก็มาถึง พร้อมกับคนหมู่ใหญ่ ซึ่งถือดาบ ถือกระบอง คนเหล่านี้เป็นพวกที่บรรดาหัวหน้าปุโรหิต และเหล่าผู้อาวุโสของประชาชนส่งมา ผู้ทรยศได้กำหนดอาณัติสัญญาณกับพวกเขาว่า คนที่เราจูบคือผู้นั้น จงจับกุมเขา ยูดาสตรงเข้ามาหาพระเยซูและทูลว่า ขอคำนับรับบี และจูบพระองค์ พระเยซูตรัสว่า เพื่อนเอ๋ย จะมาทำอะไรก็ทำเถิด แล้วคนเหล่านั้นก็ตรงเข้าไปจับกุมพระเยซู คนหนึ่งในพวกที่อยู่กับพระองค์เอื้อมมือคว้าดาบชักออกมา ฟันหูบ่าวของมหาปุโรหิตขาด พระเยซูตรัสกับเขาว่า เก็บดาบเสียเถิด เพราะคนทั้งปวงที่ชักดาบจะตายด้วยดาบ ท่านคิดว่าเราไม่อาจทูลขอพระบิดาหรือ พระองค์จะให้ทูตสวรรค์กว่าสิบสองกองแก่เราทันที แต่ถ้าเช่นนั้นจะเป็นจริงตามที่พระคัมภีร์กล่าวไว้หรือว่าต้องเป็นไปตามนั้น แล้วพระองค์ตรัสกับคนกลุ่มนั้นว่า เราก่อการกบฏหรือ พวกท่านจึงได้ถือดาบถือกระบองมาจับเรา เรานั่งสอนอยู่ในลานพระวิหารทุกวัน และท่านก็ไม่ได้จับกุมเรา แต่ทั้งหมดนี้เป็นไปตามที่ผู้เผยพระวจนะได้เขียนเอาไว้ และเหล่าสาวกทั้งหมดก็ละทิ้งพระองค์แล้วหนีไป ผู้ที่จับพระเยซูนำพระองค์มาพบมหาปุโรหิตคายาฟาส ในที่ซึ่งพวกธรรมาจารย์และผู้อาวุโสมาชุมนุมกัน ฝ่ายเปโตรตามพระองค์มาห่างๆจนถึงลานบ้านของมหาปุโรหิต เขาเข้าไปนั่งกับพวกยามเพื่อคอยดูผลที่จะเกิดขึ้น พวกหัวหน้าปุโรหิตและทั้งสภาแซนเฮดรินค้นหาหลักฐานเท็จมามัดตัวพระเยซูเพื่อที่จะได้ประหารพระองค์ แต่ก็ไม่พบอะไรเลย แม้จะมีพยานเท็จหลายคนมากล่าวหาพระองค์ ในที่สุดมีสองคนออกมาให้การว่า คนนี้พูดว่าข้าพเจ้าสามารถทำลายพระวิหารของพระเจ้าและสร้างขึ้นใหม่ได้ภายในสามวัน และมหาปุโรหิตจึงยืนขึ้นกล่าวกับพระเยซูว่า ท่านจะไม่ตอบอะไรหรือ คำให้การที่คนเหล่านี้กล่าวหาท่านเป็นเรื่องอะไรกัน แต่พระเยซูทรงนิ่งอยู่ มหาปุโรหิตจึงกล่าวกับพระองค์ว่า ภายใต้คำสาบานโดยอ้างพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ เราสั่งท่านว่าถ้าท่านคือพระคริสต์ พระบุตรของพระเจ้า ก็จงบอกเรามา พระเยซูตรัสว่า ใช่อย่างที่ท่านพูด เราขอบอกแก่ท่านทุกคนว่า ในอนาคตท่านจะเห็นบุตรมนุษย์นั่งอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ และเสด็จมาบนหมู่เมฆแห่งฟ้าสวรรค์ มหาปุโรหิตจึงฉีกเสื้อของตนและพูดว่า เขาได้พูดหมิ่นประมาทพระเจ้า เราจะต้องหาพยานอีกทำไม ดูเถิดบัดนี้แล้วท่านทั้งหลายได้ยินคำหมิ่นประมาทแล้ว ท่านคิดเห็นอย่างไร พวกนั้นตอบว่าเขาสมควรตาย และพวกเขาถ่มน้ำลายใส่พระพักตร์และต่อยพระองค์ คนอื่นๆก็ตบพระองค์และว่า เจ้าพระคริสต์ ทำนายให้เราฟังสิ ใครตบเจ้า <laughs> ฝ่ายเปโตรนั่งอยู่ที่ลานบ้าน สาวใช้คนหนึ่งมาพูดกับเปโตรว่า เจ้าก็อยู่กับเยซูแห่งกาลิลีด้วย แต่เปโตรปฏิเสธต่อหน้าคนทั้งปวงว่า เจ้าพูดอะไร ข้าไม่รู้เรื่อง และเปโตรออกไปที่ประตูรั้ว สาวใช้อีกคนหนึ่งเห็นเขาพูดกับคนที่นั่นว่า คนนี้อยู่กับเยซูชาวนาซาเรต เปโตรปฏิเสธอีกครั้งพร้อมทั้งสาบานว่า ข้าไม่รู้จักคนนั้น สักครู่ผู้คนที่อยู่แถวนั้นมาพูดกับเปโตรว่า ใช่แน่ๆ เจ้าเป็นคนหนึ่งในพวกนั้น ฟังจากสำเนียงของเจ้าก็รู้ และเปโตรจึงสบถสาบานเป็นการใหญ่ว่า ข้าไม่รู้จักคนนั้นจริงๆ ทันใดนั้นไก่ก็ขัน เปโตรจึงนึกขึ้นได้ถึงสิ่งที่พระเยซูตรัสไว้ว่า ก่อนไก่ขัน ท่านจะปฏิเสธเราถึงสามครั้ง เขาจึงออกไปข้างนอกและร้องไห้อย่างขมขื่น เอเมน